การดูแลของเราตั้งแต่ต้นนะ ผมว่าไม่ไม่ ต้องมาดูเองอะถ้าพูดเองถ้าท่านคนไหนที่อยู่ไกลก็คิดว่าเราจะอวยของของเราเอง แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่เขาอยู่ใกล้ๆนะ บางท่านนะ เป็นถึงเอ่อเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับเอ่อด้านการแพทย์อย่างเงี้ยเขาก็มานั่งเสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผมเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับในตู้ขนมพีชเนาะวันนี้เริ่มต้นกันด้วยจับภาพภาพที่ริมขอบสระน้ำของเรานะครับ ตอนนี้โอ้โหเพื่อนเห็นในภาพนะครับ น้ำเต็มสระเลยนะครับ ถามว่าเดือนมกราคมวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วเนี่ย อ้าวทำไมช่วงนี้ปกติเขาแล้งแต่ทำไมมีน้ำเต็ม โอ้บอกตรงปีนี้โชคดีมากนะครับ เนี่ยก่อนหน้านี้สองสามวัน โอ้โห ก็ฝนก็ลงนะครับ ฝนก็ลงแต่ถามว่าน้ำที่เห็นเนี่ยได้จากน้ำฝนไหม ไม่ใช่หรอกครับ พอดีชลประทานนะครับเขาอนุเคราะห์นะครับเขาปล่อยปล่อยน้ำจากเอ่อนู่นนะครับ ข้างบนภูเขาเขามีอ่างเก็บน้ำไว้นะครับเขาก็ปล่อยมาให้เขาบอกว่าน้ำเยอะนะครับ ก็เลยปล่อยมาให้เราก็เลยอาศัยโน่นนะครับ สูบนะครับ สูบเข้ามาแล้วก็มีฝนด้วยแหละเพื่อนๆวันนี้จะคุยกันเรื่องฝนนะครับ ฝนตกมาถามว่าอะไรดีบ้างในในช่วงนี้ ก็โดยรวมก็ให้ความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับให้ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นฝน แต่ถ้าเป็นผักของเราแล้วปัญหาแน่นอนเรามาคุยกันเรื่องปัญหาของฝนนะครับ จากภาพริมขอบสระตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ที่แปลงผักว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวคุยปัญหาแล้วก็วิธีการแก้นะครับที่นั่นเลย วันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยฝั่งกันนี้บ้างนะครับทำคลิปฝั่งกันนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งแปลงสลัดนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับกำลังโตเนาะอีกประมาณนี่แหละปลายเดือนผมว่าเริ่มทยอยละนัดลูกค้าเข้ามารับได้ละแล้วก็มาถ่ายรูปกันด้วยนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่จะถึงวันนั้นเรามาคุยกันวันนี้ก่อน <laughs> วันนี้นะครับก็คือก่อนหน้านี้ฝนตกเพื่อนๆ ก็ ดีละไม่มีลูกเห็บเหมือนที่ลำพูน <laughs> แต่ฝนตกเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ ไม่ดีเลยสำหรับผักเรานะครับ เพราะว่า คือฝนยิ่งเป็นฝนแรกๆนะเพื่อนๆนะก็จะมีปัญหาเรื่องเชื้อโรค อย่างถ้าเป็นผักอื่นๆนะก็จะใบเขาจะเริ่มเป็นสนิมหรือว่ามีเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคที่มากับใบผักอ่อนๆนะครับ ก็เกษตรกรทั่วๆไปนะผมว่าเขาจะแก้ปัญหาด้วยการที่เขาใช้ยากันสนิมมั่งละยากันเชื้อรามั่งละนะครับ ฉีดพ่น คือถ้าเราขาดน้ำนะมันก็อาจจะเป็นผลดีก็ทำให้ผักโตนะครับ เพราะว่าในฝนเนี่ยก็จะมีไนโตรเจนอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้ผักต่างๆเนี่ยโตขึ้นดี แต่ถ้าผักใบอ่อนๆนะครับ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งผักชีหรือว่าผักสวนครัวทุกชนิดอย่างของเราที่เห็นข้างหน้าก็ผักสลัด ผมว่ามีผลกระทบไหมกลัวจะมีเราก็เลยจะแก้ไว้ก่อนนะครับววิธีการวันนี้เราก็จะฉีดหมดเลยแล้วก็รวมทั้งแปลงกระหล่ำปีแล้วก็ ข้างหน้าโน่นด้วยเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวตอนนี้น้องพีทกำลังปรุงอาหารนะครับ ปรุงอาหารเดี๋ยวผมจะพูดไปตรงนี้เลยวันนี้ว่าน้องพีทในถังที่น้องพีทที่กำลังไล่ฉีดพ่นให้เขาน่ะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆแกะกันไปนะครับ สวัสดีครับน้องพีท
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็ อ่านี่นะครับจะแก้ปัญหาด้วยพวกนี้เลยนะครับก็จะมีเอ่อที่น้องพีทปรุงลงไปนะก็จะมีเอ่อให้อาหารเขาก่อนน้องพีท
ครับ
ด้วยสูตร จานด่วนเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับจันด่วน
นะครับจานด่วนก็คือฮอร์โมนไข่นะครับเพื่อนๆฮอร์โมนไข่ผสมกับ เอ่อนมหมักนั่นแหละเพื่อนๆนะ ก็ใส่ เอ่อโดสเท่าเดิมนะครับยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับอันนี้คือให้อาหารเขาตามปกตินะครับเขาจะได้แข็งแรงนะเพื่อนๆนะยังไงเดี๋ยว เอ่อก็จะมีตัวไล่แมลงเท่าที่มีตอนนี้เหลือน้อยมากเลยก็จะมีเดี๋ยวผมพูดโดยรวมเลยนะน้องพีก็จะมีสูตรปาล์มโลกเนาะปาล์มโลกนี้พวกเราทำคลิปไว้ให้แล้วนะเพื่อนๆนะ
ครับผม
ไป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 ดูนะครับในนั้นนะครับแล้วก็จะมีตอนนี้น้ำสมุนไพรที่เหลือก็จะมีน้ำใบมะกรูดนะ น้ำใบมะกรูดเป็นจุลินทรีย์ไม่ใช่ใบมะกรูดมะกรูดทั้งผลเลยล่ะเราหมักนะครับเราหมักน้ำมะกรูดหมักนะครับเราก็ใส่เข้าไปเมทาเลเซียมด้วย ฆ่าเชื้อโรคนะครับที่จริงแล้วนะถ้าแห้งกว่านี้นะเราฉีดไตโคเดอร์มาให้เขาหน่อยก็ดีนะครับแต่วันนี้เราเราเอาแบบนี้ก่อนเราฉีดไปก่อน ประมาณนี้นะผมว่าช่วยช่วยได้เยอะเลย ก็พืชเราจะไม่ไม่เป็นโรคโดยเฉพาะสูตรยาแรเออสูตรปาล์มโลกนะครับสูตรยาแรงก็ใส่ไปด้วยก็ได้แต่สูตรยาแรง <laughs> ผมยังไม่ได้ทำนะครับขอโทษทีเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำไวๆนี้แหละเดี๋ยวอัพอัพลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับนี่ก็ใส่โดยรวมประมาณนี้เองเพื่อนๆก็ฉีดพ่นให้เขาหน่อยมันก็จะโดยเฉพาะสูตรปรามโรคตัวนั้นอ่ะก็จะฆ่าเชื้อโรคที่ใบที่เอ่อที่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 มากับฝนได้นะครับได้ดีด้วยแล้วก็ป้องกันแมลงด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ถ้าสมมติว่าหลังฝนใหม่ๆเนี่ยก็จะมีแมลงนะครับมาวางไข่ก็จะทำให้ไข่ของแมลงอ่ะฝ่อไปได้แล้วก็จะไม่กลายพัฒนาเป็นตัวหนอนนะครับยังไงเดี๋ยวเราตามน้องพีทลงไปหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บตามลงไปเลยว่าน้องพีทเริ่มฉีดพ่นที่ตัวไหนบ้างไปถึงตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมไปให้ข้อมูลในโน้นดิด้วยนะครับ น้องพีทเริ่มลงแปลงสลัดนะครับก็แปลงนี้ก็รวมหน่อยนะครับรวมหลายๆอย่างลงมาในแปลงนะครับพอดีสลัดเรา เอ่อมันมันมันเหลืออย่างละนิดละหน่อยเราก็เลยมาลองลงแปลงนี้อาจจะดูฟางอาจจะกระจุกกระจุยหน่อย <laughs> ไก่แจ้นะครับไก่แจ้พอดีเรากั้นกั้นรั้วไม่ทันเขาก็เลยเข้ามานั่นหน่อยเดี๋ยวเรามาตกแต่งเขาอีกทีนึงนี่น้องพีชฉีดพ่นไปละแปลงนี้ก็จะเป็นโอ้หลายอย่างมี baby cos นะครับส่วนมาก baby cos อยู่ในแปลงนี้เยอะมากนะครับทั้งเขียวทั้งแดงเนาะ นี่ก็เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วฮะเนี่ย กำลังอร่อย โน่นน้องพีชไปโน่นละเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงโน้นอ่ะเพื่อนๆอาจจะวูบวูบวาบหน่อยนะนี่ นี่กำลังห่อนะเพื่อนนะอุ้ยเขาน่ารักนะเขาจะออกมาเหมือนกล่ำปีหัวเล็กๆเลยนะเวลาเขาห่อเนี่ยอันนี้เป็น baby cos สีเขียวนะฮะแล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนู่นนู่นนู่นแปลงโน้นผมว่าสวยนี่ นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปดู แปลงไหนก็สวยหมดเลย <laughs> อยากให้เห็นนะ นี่เราเราเราช่วยเขาหน่อย ช่วยแบบพี่พีททำอย่างเงี้ยนะฮะ ช่วยแก้ปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็คือฉีดพ่นก็คือ เออเน้นมุ่งเน้นน่ะฆ่าเชื้อโรคแหละ แต่ก็เราก็ใส่ โดยเฉพาะสูตรปาล์มโลกน่ะ ผมว่าฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะครับ ตัวนั้นน่ะ เพื่อนๆไปทำนะ เพราะว่าวัสดุก็แค่เหล้าขาวแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ น้ำส้มสายชูเป็นหลักเอง เพื่อนๆ แล้วก็ มีอาหารอะไร มีนมหมัก มีอะไรก็จุลินทรีย์ตัวอื่น เราก็ใส่ไปด้วยกันได้นะครับ นี่ นี่ ใครมีเมทาไลเซียมก็ใส่เมทาไลเซียมนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องไล่แมลงได้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามี เอ่อไตโคเดอร์มา อันนี้ใช้แยกกันนิดนึงนะครับ ถ้าจะใส่ไตโคเดอร์มา ก็อย่าใส่เอ่อเมทาไลเซียมนะครับ เอาไม่ถูกกัน <laughs> เอาไม่ถูกกัน เราเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้กินคอรอนเพื่อน กินคอรอก็สวยเนี่ย กำลังกำลังเป็นทรงพุ่ม นี่ อีกฝั่งนี้เป็น เลคคอรอ อ่ะ นี่ เห็นนะครับ ผมจับภาพอย่างนี้เลย แล้วก็มีบัตเตอร์เฮดอยู่ซ้ายมือ อ่ะ แล้วก็มาแปลงนี้เป็นคอร์ส นี่ ตัวโน้นใหญ่สุดเลย จะได้กินแล้วนะ <laughs> ผมว่าไปก่อนตรุษจีนแน่นอน นี่ โอ้ตัวเนี้ยยอดจองเยอะ ผมว่าถามว่าทำไมต่างกับสวนอื่นยังไง ทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ผมว่าปลูกกันเยอะมาก แถวแถวหล่มสักหรือว่าบนเขาค้อปลูกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบ เอ่อ ปลูกแบบรางน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกลงดิน เห็นบอกว่าปลูกส่งกันเยอะมาก ขายเป็นกิโลกิโล แต่เราของเคน้อยฟาร์มกล้าขายเป็นต้นนะ <laughs> กล้าที่จะขายเป็นต้น ถามว่าทำไม ทำไมถึงกล้างั้น ถ้าทุกท่านย้อนไปดูตั้งแต่การขุดดินเตรียมแปลงทุกอย่าง ผมว่ามันคู่ควรกับราคานี้มากนะฮะ แล้วก็คนซื้อเขาแบบ โอ้ เขา เขา เขาไม่พูดเรื่องแพงหรือถูกอะไรเลย แต่เขาพูดถึงเรื่องการว่าคุ้มหรือไม่คุ้มกับสิ่งที่ลิ้นเขาจะได้รับนะครับ แล้วก็สุขภาพของเขาที่จะได้ทานนะฮะ ในเรื่องของกรรมวิธีในการดูแลของเราตั้งแต่ต้นนะ ผมว่าไม่ไม่ ต้องมาดูเองอะ ถ้าพูดเองถ้าท่านคนไหนที่อยู่ไกลก็คิดว่าเราจะอวยของของเราเอง แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่เขาอยู่ใกล้นะ บางท่านนะ เป็นถึง เอ่อ เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับ เอ่อ ด้านการแพทย์อย่างเงี้ย เขาก็มานั่งเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย มานั่งตกปลาหรือว่ามาดูเราทำงานเนี่ย เขาจะเห็นเลย เขาบอกว่า โอ้ บางท่านนะ มี มีใบมาการันตีแต่เขาไม่ซื้อ <laughs> บางเจ้าบอกไม่ซื้อเลย ไม่รู้ว่าใบนั้นได้มาอย่างไร แต่ของเรา บอกตรงมานั่งเห็นวิธีการอย่างเงี้ย เขาบอกจองเลยจองเลย อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ ก็คือพูดง่ายๆว่าทานแบบสบายใจแล้วเวลาลิ้นแตะถึงผักเราทุกชนิดนะเพื่อนๆ ผมว่ามันเป๊ะนะ ยังไงเดี๋ยว ผมจะพาไปดูกะหล่ำปลีที่กำลังจะห่อด้านหลัง แล้วก็มีบรอกโคลีด้วย แล้วก็ เอ่อกะหล่ำดอกด้วยนะครับ อ่ามาถึงแปลงถัดมาด้านนี้แล้วครับ ด้านหน้าของเพื่อนๆที่จะได้เห็นนะครับ เราก็จะมีมะเขือยาวเนี่ย แปลงนี้มะเขือยาวตอนที่เราปลูกตอนโน้นเนาะฝนกระหน่ำ summer sale เพื่อนๆเขาก็เลยแบบ เอ่อมีตายบ้างนะครับ แต่ถ้าต้นที่หลุดรอดผมว่างามอย่างนี้เลยนะครับมะเขือยาว แล้วก็เราสลับคั่นกลางด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ นี่มีหอมแขกด้วยนะ แปลงนี้เราวาไรตี้หน่อยนะครับ แล้วก็เอ่ออาจจะขึ้นไม่เยอะนะครับ เพราะว่าตอนที่เราปลูกเนี่ยเดือน เดือนเดือนที่เราปลูกเนี่ยฝนลงเยอะจริงๆนะครับ นี่น้องพีก็จะฉีดมาถึงตรงนี้นะครับมะเขือยาวเนี่ยผมว่ามีอนาคต แล้วมัน โอ้โหแบบ ยังไงดีล่ะ มันขายง่ายนะเพื่อนมันใหญ่ลูกมันใหญ่เก็บไม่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 เยอะมากเราก็ได้กิโลแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าสงสัยนะที่เห็นที่เห็นหญ้าเนี่ยผมยังเข้ามาเอ่อดูแลเขายังไม่ถึงแต่ไม่เกินวันสองวันเนี้ยหญ้าพวกเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะในแปลงหอมแดงทั้งหมดนะครับหอมแดงแล้วก็มะเขือยาวทั้งหมดเนี่ยจะถูกผมเก็บเกี่ยว <laughs> เก็บเกี่ยวหญ้านะใช้ว่าเก็บเกี่ยว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหญ้าพวกนี้ไปทำปุ๋ยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหอมแดงที่พวกเราทำไว้นะครับ นี่นี่สลับกับมะเขือเดี๋ยวเราเอาหอมพวกนี้ออกนะครับ ทิวมะเขือยาวเนี่ยเราก็จะเริ่มโชว์ขึ้นนะครับ น้องพีทก็จะฉีดพ่นแล้วก็ให้อาหารเขามาถึงแปลงนี้ละครับนี่ มาถึงสองแปลงนี้นะครับ อันนี้ก็อนาคตดีดี <laughs> ถ้าปลูกช่วงนี้อนาคตดีทุกอย่างนะครับ ที่ไม่มีฝนนะครับ เดือนมกราคมไม่มีฝนแล้ว ก็คือแปลงคะน้านะครับคะน้านี่ก็น้องพีทก็ลงไปได้สักระยะหนึ่งละ ผมจำไม่ได้แน่ชัดไม่ถึงอาทิตย์มั้ง นี่เพื่อนเขาเริ่มที่จะเป็นอย่างนี้ละ นี่เพื่อนนี่ช่วยเขาหน่อยนะ เพราะว่าต้นอ่อนเนี่ยครับ ถ้าโดนฝนอย่างเงี้ย เชื้อโรคล้วนๆเลยนะครับ อาจจะทำให้เราเสียของได้นะครับ ตรงกลางนะครับ ข้าวโพดอัญชันนะครับข้าวโพดอัญชันเป็นทิวโน้นนะครับ อันนี้โอ้โหยอดจองนี่ <laughs> คือปลูกน้อยอ่ะปลูกน้อยปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าหมดไวอย่างเงี้ยปลูกเยอะผมว่าก็หมดไวอยู่ดี <laughs> จริงๆมันอร่อยนะ มันอร่อยขนาดเอ่อลูกค้าเข้าเมื่อวันก่อนทวงอย่างเงี้ยนะครับ ทวงบอกว่าเจอเออได้แล้วนะเราทักนะทักนะ ถึงไม่อยู่ก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขาพอดีเขาทำงานต่างจังหวัดนะครับ นี่นะครับน้องพีก็ฉีดพ่นมาถึงแปลงนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูกระหล่ำปีแล้วก็กระหล่ำดอกแล้วก็เอ่อบรอกโคลีด้านหลังนะครับ ด้านหลังของผมนะ ก่อนจะไปถึงกระหล่ำปีกระหล่ำดอกแล้วก็บรอกโคลีอ้าวไม่ถึงสักที <laughs> น้องพีทก็แวะแปลงนี้ก่อนนะครับ แปลงนี้ก็ถั่วฝักยาวนะครับ น้องพีทหยอดลงไปแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าเริ่มงอกหรือยังแต่ผมว่ายังนะ หยอดได้สองสามวันแล้วล่ะนี่นะครับ ที่เห็นเป็น เอ่อหลุมๆลุมๆลุมๆแล้วก็มีฟางคลุมอย่างนี้นะครับ เป็นถั่วฝักยาวนะ แล้วก็ด้านขวามือ โอ้โห แปลงนี้ มัน <laughs> สุดยอดของวีรกรรม ดูเหมือนอะไรล่ะที่อยู่ข้างในนี้นะเขาบอกอธิบายนิดนึงก็แต่ก่อนอ่ะเขาเป็นค้างถั่วฝักยาวเก่านะครับแต่พอดีเรา ไม่รื้อออกนะครับเรามารีโนเวทช่วง ปลายฝนนะครับที่ฝนตกชุกๆนะเพื่อนๆเราก็มาทำถั่วลันเตานี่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 สภาพเขาถั่วลันเตานะครับมันจะตายตอนแรกก็ดูดีมีอนาคตยอดจองเยอะมากแล้วทีนี้สุดท้ายนะครับก็เขาเน่านะเพื่อนๆพอเขาโตมาเขาเน่าแล้วก็กลายเป็นสภาพที่เห็นนะครับคือค่อยตายก็ลูกค้าได้ทานไปสองเจ้าสองท่านได้อย่างละนิดละหน่อยด้วยนะแล้ว อีกท่านที่เหลือก็ทวง <laughs> เราก็ มุกเดิมอ่ะมันตายอ่ะมันตายช่วงฤดูฝนนะครับเราก็เลย นะครับต้องทำใจนะแต่เราก็ไหวตัวทันนะครับเราสับ อีลุยลงไปในแปลงนะครับสับอีลุยแปลงอย่างนี้ เราซึ่งก็ได้ทานแล้ววันนี้ก็น่าจะ เอ่อเอาให้เอ่อหมอนิกนะครับก็คือลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่ ท่านมาจองจองไว้ดูดูไว้ทุกอาทิตย์เลยอันนี้มาดูทุกอาทิตย์เขาบอกว่าเซตนี้ต้องเป็นของเขานะอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะให้เขาแล้วก็เราก็ไหวตัวทันนะครับในแปลงเนี่ยผมก็ใส่ เอ่อมะเขือเทศราชินีลงไปแทนแล้วล่ะนี่นะครับแทนลงไปแล้วแล้วก็เอ่อมีไอ้นี่ด้วยนะครับมีแครอทด้วยนะครับผมสับลงไปแต่ต้นเล็กหน่อยผมมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวมาฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นทิวถนนที่เราทำไว้นะครับก็จะมีดอกไม้ด้วยนะเพื่อน มีดอกไม้ด้วยนี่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 เดี๋ยวโน้นกระหล่ำปีด้านโน้นเดี๋ยวไปดูกัน สุดท้ายนะครับมาแปลงกระหล่ำปีเนาะนี่น้องพี่ก็ฉีดพ่นไล่ไปละแล้วก็ย้อนฝั่งกันโน้นนะครับก็จะเป็นอันนี้ก็ดูกระหล่ำปีก่อนกำลังห่อเพื่อนอันนี้ก็ปลูกช่วงปลายฝนแต่ก็โอเคนะครับอันนี้โอเคพอได้พอได้อ่าอย่างอันนี้กำลังห่อนะเพื่อนนะนี่โน่นนะครับ แล้วก็แปลงฝั่งโน้นก็จะมีบรอกโคลีแล้วก็เออกระหล่ำดอกเดี๋ยวผมพาไปดูอันนั้นน่ะไม่สวยเลยเพื่อนไม่สวยเลยแต่โอ้ยอดยอดออเดอร์เยอะนะครับเนี่ยเขาไม่สมบูรณ์นะครับเขาไม่สมบูรณ์เนาะก็ที่เห็นเนี่ยก็คือกระหล่ำดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ยังไงคนกินก็จะกินอ่ะ <laughs> นี่เอาฝั่งนี้เป็นบรอกโคลีนะครับเราขนาบด้วยบรอกโคลีแล้วก็ตรงกลางเป็นกระหล่ำดอกนะฮะนี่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 เพื่อนๆนี่ นี่อ่ะตรงกลางเป็นกระหล่ำดอกนะเขียวๆนะนี่น้องพีก็ฉีดพ่นอย่างนี้เลยนะครับ อ่านมทั้งนั้นไข่ทั้งนั้นที่เราฉีดลงไป <laughs> สมุนไพรทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆนี่ไม่มีอันตรายนะนี่อย่างต้นเนี้ยไม่สวยเลยเขาก็ยังอยากจะออกนะเนี่ยเพื่อน นี่อ่ะต้นนี้มีแอบกระหล่ำมาตรงนี้ต้นหนึ่ง <laughs> นี่นะ นี่ นี่อ่าแล้วก็ไอเห็นว่างๆนั่นก็คือส่วนหนึ่งก็ตัดไปบ้างแล้วนะครับตัดไปบ้างแล้วคือต้นไม่สมบูรณ์บางครั้งเราก็ตัดทานเองแล้วก็ตัดให้ลูกค้าที่เขาพอใจที่จะรับแบบนั้นน่ะ เราก็ให้เขายิ่งยิ่งกระหล่ำปีนะเพื่อนยิ่งบอกว่ามีหนอนนะมีหนอนบอกไม่สวยเลยไม่สวยเลยกระหล่ำปีมีหนอนเราก็พูดอย่างนี้ไป อ๋อสุดสุดท้ายลูกค้าชี้นั่นแหละ ชี้ที่มีหนอน <laughs> เราก็ จะดีใจหรือจะเสียใจหรือยังไงดีจะให้ไม่ให้แต่ลูกค้าเขาก็ให้เหตุผลนะเขาบอกว่ายิ่งมีหนอนเนี่ยการันตีการันตีแหละว่าเรา ไม่ใช้สารพิษนะครับ แน่นอน แต่เราก็ยังบอกว่าส่วนของเราเนี่ยเป็นได้แค่ปลอดภัยนะ เพราะว่าแนวกันชนเรายังไม่มีนะ อะไรเรายังไม่มีนะอย่างเงี้ยเราก็แจ้งลูกค้าไปนะครับนู่นน้องพีชกระโดดไปตรงโน้นอีกเป็นกระหล่ำปีเหมือนกัน นี่เดี๋ยวผมจะไปจบที่หน้าสวนดีกว่า ผมจะพาไปดูกระหล่ำปีที่ผมปลูกประดับไว้ ประดับยังไงก็สวยสมใจจริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดู อ่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตจบคลิปข้างหน้าสวนตรงนี้เลยนะครับ ก็นี่เพื่อนจำภาพนี้ไว้นะ พอต่อไปนะ ผมก็จะเอาทำป้ายใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังเลือกแบบกันนะครับ เอาป้ายใหญ่มาใส่ด้านหน้า เป็นของเคน้อยฟาร์มนะครับ ทำป้ายกำลังเลือกอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไงข้างหน้านี่สวยมากนะครับ นี่ผมว่าจะพามาดูแนวกระหล่ำปีและดอกไม้ด้านนอกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนี่น้องพีชก็ฉีดอยู่ตรงโน้นนะครับ อ่า ดูตั้งแต่ต้นแรกเลยเพื่อนๆ ฝั่งเนี้ยอาจจะ ฝั่งอันเนี้ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดูแลมา ก็อาจจะด้วยสภาพดินนะครับ เพราะดินตรงนี้เราเราแน่นหน่อย ก่อนหน้านี้เราปลูกดอกเทียนลงไปนะครับ ทิวเนี้ยทิวเนี้ยปลูกดอกเทียนลงไปเรากะว่าจะเป็นดอกไม้เอาไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปนะครับ แต่ทีนี้แมลงนะครับแมลงโดยเฉพาะจิ้งหรีดนะ ชอบมากนะครับ เราก็เลยอ่ะกระหล่ำปลีก็ได้วะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอาก็กระหล่ำปลีปลูกตามแนวนี้เลยนะครับ ดอกดาวเรืองอ้าวเรามีนี่ เออเราก็ใส่ดาวเรืองลงไปด้วยนะครับ สับกันทีนี้มีคะน้าเคลแทรกอยู่ในนี้ด้วยนะ ก็คือเซตเนี้ยถ้าสมมติว่าดอกดาวเรืองโรยแล้วก็กระหล่ำปีตรงเนี้ย เอ่อตัดไปนะครับ ก็คะน้าเคลก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีดอกอื่นๆด้วย อ่า เดี๋ยวให้น้องพีทไปทางโน้นหน่อย ตรงนี้งาม ตรงนี้งามใกล้ห่อเลยด้วยเพื่อนๆดูดิ เนี่ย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 อ่ะเนี่ย หลายๆท่านก็อืมเอากระหล่ำปีมาทำเป็นไม้ประดับอย่างนี้ก็ดี <laughs> แต่จะกินได้ไหมกินได้นะครับ กินได้ แล้วก็น่ากินด้วยแหละตรงนี้นะ ถ้าใครได้ตัดแถบแถบนี้ไปนะ โอ้โห ให้คุณค่าทางด้านจิตใจมากเลยเพื่อน <laughs> ฝั่งนี้เป็นผักเป็ดนะครับ หรือว่า เราก็เรียกว่า watercress อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> แต่ผมเรียกผักเป็ดนะ เพราะว่า watercress จริงๆอ่ะมันมีหลายสายพันธุ์นะ นี่นะครับ ผมแค่น้อยฟาร์มชาแนลเนาะ ยังไงวันนี้นะครับ อัปเดตตรงนี้ดีกว่านะครับ ดูแลหลังฝนตกนะ เพื่อนๆ หลังฝนตกเนี่ย อย่าคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดีนะ มันไม่ดีเลย <laughs> มันไม่ดีเลย ได้น้ำได้ความชุ่มชื้น อันนั้นไม่เถียงนะครับ ยังไงเราก็ดูแลเขานะครับ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคไปนะครับ โน่นหนุ่มพีทเดินไปละ ด้านหลังยังไงวันนี้เดี๋ยวผม ขอลา เอ่อเพื่อนๆ คนเดียวก่อนนะครับ น้องพีทจะเก็บอุปกรณ์นะครับ ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยด้วยนะ เพื่อนๆนะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรานิดนึงนะครับ แชร์ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าก็มีประโยชน์อยู่บ้างนะในคลิปนี้นะ ดูเพื่อผ่อนคลายแล้วก็บันเทิงด้วยนะครับ ของเคน้อยฟาร์ม ต่อไปนี่ผมรอบนี้ผมสั่งอุปกรณ์ไมโครโฟน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไมค์ที่ที่ที่ผมจะ พูดได้แล้วก็ผมสามารถไปยืนหน้ากล้องได้โดยที่เสียงไม่หายเนี่ยมาแล้วล่ะเพื่อนๆรอบนี้ผมก็จะได้เออให้ข้อมูลเองแล้วก็เดินให้ข้อมูลเอง แบบสบายๆหน่อยเนาะภาพก็จะไม่วูบๆวาบๆเพราะว่าน้องพีทเขาจะจับภาพได้ดีกว่าผมมีปัญหาเรื่องสายตานะครับเวลาก็เดินตกต่ำตกสูงบ้าง <laughs> ถ้าไม่จับเองบางครั้งเสียงก็ไม่เข้าโทรศัพท์เราอาจจะรุ่นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> เรามีอะไรใช้แบบนั้นนะเพื่อนนะยังไงวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจขาดตกบกพร่องประการใดขอกล่าวคำว่าอภัยตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรามาตลอดจนถึงวันนี้นะของเคน้อยฟาร์มชาแนลมาถึงทุกวันนี้ได้ผมว่าจากทุกคนทุกแรงใจที่ให้พวกเราจากลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ไว้วางใจพวกเราพวกเราก็จะตอบแทนพวกท่านด้วยความซื่อสัตย์ในเรื่องของการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเราพยายามจะไม่ทำให้มันผิดพลาดไม่ทำให้มันผิดมากนะครับอะไรที่ผิดเราก็จะแก้ให้มันมาถูกแล้วก็อะไรที่ถูกเราก็จะพัฒนาขึ้นให้ถูกต้องและดียิ่งขึ้นขึ้นไปเพื่อคุณภาพทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพในสวนคุณภาพในในในผักคุณภาพเกี่ยวกับคลิปวิดีโอหรือข้อมูลต่างๆนะครับยังไงวันนี้เราสองคนกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม